รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم.
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ดิฉันซีนัท มหมัดกลับมาพร้อมกับรายการรอมฎอนมุบารอกกันอีกแล้วนะคะ รายการนี้จัดทำขึ้นโดยมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ซึ่งเราจะมาพบกับท่านทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา สามนาฬิกาจนถึง สามนาฬิกาสามสิบนาที ตลอดเดือนรอมฎอนนี้ ทางช่องททบ ห้า เอช ดี แห่งนี้ค่ะวันนี้ในช่วงของ Ramadan Value นะคะ เราได้รับเกียรติจากอาจารย์อาลีเสือสมิงที่จะมาพูดคุยกับเราในเรื่องของความประเสริฐของเดือนรอมฎอนนี้ค่ะ ต่อด้วยช่วง Ramadan Variety และวันนี้ในช่วงของ Ramadan Talk อาจารย์สุกรีสาเรมก็จะมาพูดคุยกับเราอีกนะคะ ในเรื่องใดท่านผู้ชมต้องไปติดตามชมกัน ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد ورمضان كريم. ขอความสุขสันติพระเมตตาและความจำเริญจากเอกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน รอมฎอนนั้นเป็นเดือนที่มีความยิ่งใหญ่ดังที่ปรากฏอยู่ในหะดีษของท่านซัลมานอัลฟาริซีรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แสดงคุตบะห์ในช่วงท้ายของเดือน ชะอ์บาน โดยท่านได้กล่าวว่า กัดอะฎัลละกุมชะฮรุนอะซีมุนมุบารักุน แน่แท้ เดือนที่มีความยิ่งใหญ่มีความจำเริญมีบารักัตความเพิ่มพูนนั้น ได้ปกคลุมพวกท่านทั้งหลายแล้ว คือแน่นอนเดือนนี้จะมาแน่ นะท่านนบีจึงใช้สำนวนว่าแน่แท้เดือนที่มีความยิ่งใหญ่นั้น ได้ปกคลุมพวกท่านทั้งหลายแล้ว และการปกคลุมในที่นี้ก็หมายความว่ารอมฎอนเป็นเรื่องที่แผ่ไพศาลครอบคลุม ทั้งในชั้นฟ้าผืนแผ่นดิน ทั้งในโลกเบื้องบนและโลกเบื้องล่าง ทั้งในชั้นฟ้า ทั้งในส่วนของสวรรค์และก็นรกภูมิ ทั้งในส่วนที่เกี่ยวข้องกับโลกของมนุษย์ทั้งในส่วนที่เกี่ยวข้องกับโลกของอมนุษย์ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อรอมฎอนนั้นได้มา ในหะดีษก็ได้ประกาศชัดเจนว่า ฟุติฮัตอับวาบุลญันนะฮ์วะกุลลิกัตอับวาบุนนาร บรรดาประตูของสวรรค์ ซึ่งมีทั้งหมดแปดบานก็จะถูกเปิดออก บรรดาประตูของนรกซึ่งมีเจ็ดบานนั้นก็จะถูกปิด เพราะฉะนั้นรอมฎอนไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับโลกมนุษย์เพียงอย่างเดียวแต่เกี่ยวข้องกับสวรรค์และนรก เกี่ยวข้องกับโลกของอมนุษย์ก็คือจิน บรรดา จินนั้นเมื่อรอมฎอนได้มาถึงปรากฏในหะดีษว่าวะซุฟิดัตอัชชัยาตีนุไอ มารดะตุลจินนี และบรรดาชัยฏอนบรรดามารร้ายทั้งหลายก็จะถูกพันธนาการหมายถึงบรรดาหัวโจกบรรดา พวกที่นำ ในเรื่องการขบฏแข็งขืนของเหล่าชัยฏอนหรือจินที่เป็นผู้ปฏิเสธ เพราะฉะนั้นผลของรอมฎอน ครอบคลุมไปถึงโลกของอมนุษย์คือจินด้วย ชัยฏอนด้วย และที่สำคัญก็คือครอบคลุม นะโลกนี้ทั้งใบ ไม่ว่าจะเป็นดินแดนส่วนใดของโลกใบนี้ เมื่อเข้าสู่เดือนรอมฎอนย่อมได้รับ ความ ยิ่งใหญ่ อย่างที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้บอกว่าเป็นชะฮรุนอาซีมุนเป็นเดือนที่มีความยิ่งใหญ่ มุบารากุนเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยกับบารักะห์ก็คือความมีสิริมงคลความเพิ่มพูน การที่เดือนมีความยิ่งใหญ่ การที่เวลามีสิริมงคล มันก็เป็นเรื่องของเดือนเรื่องของเวลา การที่สถานที่หนึ่งมีความยิ่งใหญ่ มีสิริมงคลก็เป็นเรื่องของสถานที่ สิ่งสำคัญคืออยู่ที่ตัวบุคคลและพฤติกรรม แต่คนคนหนึ่งอยู่ในดินแดนที่มีความสำคัญเช่นตะนอฮารามอยู่ในมัสยิดิลฮารอม อยู่ในสถานที่ที่เต็มไปด้วยกับบารักัตคือความเพิ่มพูน หรือคนคนหนึ่งอยู่ในช่วงเวลาที่มีความประเสริฐในรอบปีคือเดือนรอมฎอน เป็นเดือนที่มีบารักัตมีความยิ่งใหญ่ แต่พฤติกรรมของบุคคลคนนั้น ไม่ได้ขวนขวาย ไม่ได้ใช้ความเพียรในการที่จะสร้างสมความดี ความยิ่งใหญ่หรือบารักัตก็ไม่มีผลอันใด ดังนั้นบารักัต อยู่ที่ทำตัว แล้วก็บวกกับช่วงเวลาที่มีความประเสริฐตลอดจนสถานที่ที่มีความประเสริฐวัลลอฮุวะลียุตอฟิกวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ร่วมบริจาค หนึ่ง บาทของคุณ สามารถช่วยเดินหน้าการสร้างความเข้าใจในอิสลามได้ ช่วยทำให้คนได้เข้าใจอิสลามได้มากขึ้น ผลบุญจะมากมายขนาดไหน เพียงแค่คุณบริจาควันละ หนึ่ง บาท สามสิบ วัน สามสิบ บาท สามร้อยหกสิบห้า วัน สามร้อยหกสิบห้า บาท คุณก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสื่อ เพื่อการสร้างความเข้าใจในอิสลามได้ ร่วมบริจาคกับมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย เพื่อทีวีศูนย์กลางอิสลาม ผ่านธนาคารทหารไทย เลขบัญชี หนึ่ง สอง แปด สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด สอง ห้า
ยินดีด้วยทุกคนที่คุณทำจนรอดพ้นวิกฤตนี้มาได้เพราะเราคือ นี่คอมมานโดใช่คอมมานโดที่มีกรดอะมิโน มีไลซีนทอรีนวิตามิน บี หก บี สิบสอง ไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขอแค่เราลงมือทำจะกี่วิกฤตเราก็จะรอดไปด้วยกันทุ่มให้สุดไม่หยุดทำ คอมมานโด
เครื่องดื่มคอมมานโด Hariku yang terasa sunyi, Oh Ramadan, berkahmu ku tunggu, angkat musibahku. هل الهلال ليعلن أننا في شهر رمضان الكريم، فأبشروا هيا فهل من مذكر أيا عباد الله. رمضان.
رمضان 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 يا حبيب.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ ผมเคมานฮะยิมะสาและนะครับผมอยู่ฝ่าย marketing ครับ แค่คาเฟ่เล็กๆเท่านั้น ไว้สำหรับพนักงานภายในบริษัทแขกที่มาก็คือซัพพลายเออร์หรือลูกค้าภายในบริษัทครับผม พนักงานของร้านเราและลูกค้าซัพพลายเออร์ของเราต่างก็ว่ากาแฟรสชาติดี และมีผลตอบรับเป็นอย่างดี ทางผู้บริหารจึงได้ก่อตั้งวูดูคาเฟ่แห่งนี้ขึ้นมาครับ วูดูนะครับผมจะแปลความหมายว่าเป็นพ่อมดหรือเวทมนต์นะครับผมพ่อมดหรือเวทมนต์ในที่นี้คือเป็นกลุ่มชนชาววูดูนะครับผมเป็นแอฟริกาใต้นะครับกลุ่มชนชาววูดูเนี่ยเขารักในเรื่องของธรรมชาติ บูชาเรื่องธรรมชาติ แต่ทางร้านเรานำชื่อวูดูเนี่ยมาไม่ได้หมายถึงว่าเป็นบูชาธรรมชาตินะครับผมจะหมายถึงว่าเกี่ยวกับธรรมชาติบำบัดอยากให้ลูกค้ามาและได้ซึมซับบรรยากาศธรรมชาติ อย่างเช่นว่าคุณลูกค้ารู้สึกเหนื่อยจากการทำงาน แล้วมาที่วูดูคาเฟ่ของเรา แล้วรู้สึกว่าได้มีพลังบวก หรือคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นวูดูคาเฟ่ของเรานะครับเปรียบเสมือนโอเอซิสแห่งย่านหนองจอกกินพื้นที่อาณาบริเวณถึงหกไร่นะครับสไตล์การตกแต่งของสวนเราจะสไตล์ออกฝรั่งเศสนะครับผมแล้วก็รอบๆร้านเรานะครับผมจะมีการตกแต่งสไตล์แนววินเทจเหมือนได้รู้สึกว่าลูกค้าได้มาเยือนที่ร้านของเรามาทานอาหาร ได้รู้สึกถึงกลิ่นอายของต่างประเทศไปด้วยได้เลยครับวูดูคาเฟ่ของเรานะครับผมมีทั้งหมด ห้า โซนด้วยกันนะครับผมโซนแรกนะครับเป็นโซนมิสเตอร์โมโดครับผมโซนที่สองนะครับผมจะเป็นโซนชั้นสองคือโซนเวสเทอริโนนะครับผมโซนที่สามจะเป็นโซนคาเฟ่แล้วก็โซน garden นะครับผมโซนที่สี่ของเราจะเป็นโซน restaurant แล้วก็โซนที่ห้านะครับเป็นโซนพิซซ่าครับผมทั้งห้าโซนนี้คุณลูกค้าสามารถสั่งเครื่องดื่มอาหารได้เหมือนกันหมดครับผมแตกต่างกันที่สไตล์การตกแต่งร้านครับผมแล้วก็ทางร้านเรานะครับผมยังมีเป็นห้องส่วนตัวหรือห้อง private สำหรับลูกค้าด้วยนะครับจะมีทั้งหมดสี่โซนนะครับโซนแรกนะครับจะเป็นห้อง V Garage อยู่โซน มิสเตอร์โมโดนะครับโซนที่สองจะเป็นโซนห้อง วี หนึ่ง จะอยู่บริเวณโซนคาเฟ่แล้วก็ garden นะครับผมโซนที่สามจะเป็นโซน จี เอส หรือห้องดอกไม้ครับจะอยู่บริเวณโซนพิซซ่าครับผมแล้วก็โซนสุดท้ายนะครับเป็นโซนแพนะครับผมอยู่บริเวณริมสระที่เพิ่งเปิดสดๆร้อนๆเลยครับผม เรามีความภูมิใจในการนำเสนอว่าร้านของเราคือร้านอาหารมุสลิม ร้านอาหารฮาลาลที่เราใส่ใจตั้งแต่กระบวนการคัดสรรวัตถุดิบ การผลิตอาหาร แล้วก็การบริการถึงลูกค้าด้วยครับผม และเราได้มีการสื่อสารหลากหลายช่องทาง เกี่ยวกับมาตรฐานฮาลาลเพราะนี่คือความภูมิใจของเราครับ อาหารที่ทางร้านแนะนำที่ทางคุณลูกค้าไม่ควรพลาดเลยนะครับผมก็จะมีเป็นพิซซ่านะครับผมพิซซ่าของร้านเรานะครับเป็นสไตล์อิตาเลียนเป็นแป้งบางกรอบ แล้วก็จะมีเป็นข้าวหมกไก่สูตรพิเศษเฉพาะของทางร้านนะครับเป็นข้าวบาสมาตีนะครับผมแล้วก็ทางร้านเรานะครับจะมีเป็นสเต็กออสเตรเลียนวากิวนะครับผมทีโบนสเต็กเซอร์ลอยสเต็กแล้วก็สเต็กสันในนะครับผมสเต็กของเรานะครับผมจะเป็นสเต็กนำเข้าจากออสเตรเลียนะครับแล้วก็ซอสของเรานะครับเป็นสูตรพิเศษของทางร้านจะเป็นซอสเกวี่ครับผมแล้วก็จะมีเป็น double cheeseburger ครับผมแป้งของร้านเรานะครับผมจะเป็นแป้ง charcoal สีดำนะครับแล้วก็จะมีเป็นสปาเกตตี้เส้นดำขี้เมาทะเลนะครับเส้นของเราจะเป็นหมึกดำครับผม เครื่องดื่มของเรานะครับผมจะมีเป็นกาแฟนะครับผมกาแฟผมแนะนำจะเป็นมันติคาโลนะครับผมเป็นชาผสมกาแฟนะครับแล้วก็จะมีเป็นเครื่องดื่มพวกสมูทตี้จะมีสมูทตี้สตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะครับผมแล้วก็เป็นเมนูที่ไม่ควรพลาดเลยครับผมเป็นนมสดปั่นอินทผลัมนะครับเป็นเมนู signature ก็ว่าได้เลยนะครับผมทางร้านนะครับผมมีช่องทางการติดต่อก็คือ Facebook วูดูคาเฟ่นะครับผม Instagram วูดูคาเฟ่ครับผมแล้วก็ ไลน์ แอด วูดูคาเฟ่นะครับผมแล้วก็ทางร้านเรานะครับมีบริการ Delivery นะครับผม สิบ กิโลเมตรแรกส่งฟรีครับก็มีบริการส่งผ่าน ไลน์ แมน วงในด้วยครับผม ร้านวูดูคาเฟ่ของเราเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้านะครับถึง สองทุ่ม last order ทุ่มครึ่งครับผมมีเมนูอาหารเช้าตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงครับผม ร้านเรานะครับตั้งอยู่ซอยมิตรไมตรีซอยหกนะครับอยู่ตรงข้ามสนามฟุตบอลโรงเรียนหนองจอกวิทยานุสรณ์ครับผม ทางร้านของเรานะครับผมมีบริการด้านการเช่าสถานที่ถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับการจัดงานแต่งหรือว่าจัดงานเลี้ยงต่างๆห้องประชุมก็มีให้บริการเหมือนกันครับคุณลูกค้าวูดูคาเฟ่ของเราเรียนเชิญคุณลูกค้าทุกท่านมาเยือนที่แห่งนี้นะครับผมวูดูคาเฟ่ยินดีให้บริการครับ
رمضان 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 يا.
ร่วมบริจาคหนึ่งบาทของคุณ สามารถช่วยเดินหน้าการสร้างความเข้าใจในอิสลามได้ ช่วยทำให้คนได้เข้าใจอิสลามได้มากขึ้น ผลบุญจะมากมายขนาดไหน เพียงแค่คุณบริจาควันละหนึ่งบาท สามสิบ วัน สามสิบ บาท สามร้อยหกสิบห้า วัน สามร้อยหกสิบห้า บาท คุณก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสื่อ เพื่อการสร้างความเข้าใจในอิสลามได้ ร่วมบริจาคกับมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย เพื่อทีวีศูนย์กลางอิสลาม ผ่านธนาคารทหารไทย เลขบัญชี หนึ่ง สอง แปด สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด สอง ห้า
ยินดีด้วยทุกคนที่คุณทำจนรอดพ้นวิกฤตนี้มาได้เพราะเราคือ นี่คอมมานโดใช่คอมมานโดที่มีกรดอะมิโน มีไลซีนทอรีนวิตามิน บี หก บี สิบสอง ไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขอแค่เราลงมือทำจะกี่วิกฤตเราก็จะรอดไปด้วยกันทุ่มให้สุดไม่หยุดทำ คอมมานโด
เครื่องดื่มคอมมานโด
ในเดือนรอมฎอนอันประเสริฐนี้ ไอแบงก์ขอมอบสิ่งดีๆด้วยเงินฝากประจำ รอมฎอน หนึ่งสี่สี่สอง เปิดบัญชีได้แล้ววันนี้ถึง สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ดุจเนรมิต วิจิตรสถาปัตยกรรม ล้ำบริการ โรงแรมอัลมิรอส รามคำแหงซอยห้า ศูนย์สอง หนึ่งสามหก แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์
อยากเพิ่มอะไรที่หวานหวานหน่อยอะ งั้นต้องมะลิแบบฝาเกลียว
ครั้งแรกกับมะลิฝาเกลียว สถานการณ์ไหนก็ไม่หกเลอะ อร่อยง่ายทุกครั้งที่เท ผลิตภัณฑ์นมข้นหวานตรามะลิ
رمضان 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 يا حبيب.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับดิฉันนฤมลรัตนาภิบาลนะคะในช่วงของรอมฎอนทอล์กอีกครั้งนะคะซึ่งวันนี้เราคงยังอยู่กับท่านนักประวัติศาสตร์และนักวิจัยมุสลิมท่านนั้นก็คืออาจารย์สุกรีซาเลมค่ะ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
อะลัยกุมุสสลามค่ะอาจารย์คะอาจารย์สุกรีซาเลมนั้นนอกจากเป็นนักประวัติศาสตร์แล้วยังเป็นคณะทำงานด้านศาสนิสัมพันธ์ของสำนักจุฬาราชมนตรีด้วยนะคะวันนี้เราจะคุยกับอาจารย์เกี่ยวกับการต่อเนื่องว่าเมื่อเรารู้ว่ามุสลิมในสยามมีความเป็นมาถึงกว่าพันปีแล้วแล้วมุสลิมในกรุงเทพมหานครล่ะคะซึ่งเป็นเมืองหลวงใหญ่แล้วก็มีความต่อเนื่องมาจากมุสลิมในอดีตเนี่ย
ครับ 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 ครับ
อย่างไรคะ
ครับก็ที่จริงกรุงเทพก็คือเมืองบางกอกเดิม
ใช่ค่ะ
นะครับและเป็นเมืองซึ่งมุสลิมมีบทบาทอยู่มากนะครับเพราะว่าเจ้าเมืองบางกอกเนี่ย หลายท่านนะครับก็เป็นมุสลิมนะครับเกือบทั้งหมดเลยนะเพราะว่าอย่างเช่นสมัยที่มีบันทึกนะครับก็คือพญาราชบังสันก่อนที่ท่านเชลบีก็คือ
อ๋อ
ออกพระสาดีสงครามซึ่งเป็นแขกตุรกีนะครับ
ค่ะ
หลักฐานที่เรายังพบอย่างอื่นนะครับก็คือพวกงานจิตรกรรมฝาผนังนะครับที่มีภาพวาดคนมุสลิม นะครับอยู่แถววัดช่องนนทรีนะครับอันนี้เป็นวัดสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนตอนตอนปลายนะครับหลายวัดนะครับที่อยู่ในอยู่ในกรุงเทพนี้นะครับ
ค่ะ
ในยุคกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะฮะก็ยังปรากฏหลักฐานนะครับกลุ่มชนคือด้วยว่าเมืองบางกอกเป็นเมืองหน้าด่านนะครับคนต่างชาติซึ่งจะต้องเดินทางผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาเข้ามาเนี่ยจะต้องเข้ามาบางกอกโดยเฉพาะพวกแขกมาลายู
ค่ะ อ่าจะมา จะมา เจอด่านบางกอกก่อนเลย
ครับโดยเฉพาะพวกแขกมาลายูเนี่ยต้องเลยนะครับเพราะว่าเขาจะเดินทางผ่านอ่าวสยามอ่าวไทย
อ่าวไทยค่ะ
ผ่านอ่าวสยามอ่าวตัวกอนะครับแล้วเข้าปากแม่น้ำแล้วก็ต้องมาผ่านด่านตรงนี้
ค่ะ
นะครับก็พวกนี้ก็จะตั้งชุมชนนอกด่านนะครับเป็นชุมชนการค้าเรือฝรั่งก็มีชุมชนนอกด่านก็คือแถวสมุทรปราการแถวบางประกอบอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นชุมชนนอกด่านนะครับคือด่านเนี่ยก็คือตรงประมาณแต่ก่อนเนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยปากปากแม่น้ำจริงๆนี้นะครับที่เขานับก็คือประมาณสักสะพานพุทธนั่นแหละฮะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
พอต่ำจากนั้นลงมาเนี่ยถือว่านอกเขตนอกด่านนะครับก็อาจจะมีชุมชนเล็กๆน้อยๆมีมีไซโลการค้าของเรือต่างชาตินะครับที่มาจอดเรือ
คือนอกด่าน อย่างพระประแดงชุมชนมุสลิมพระประแดงเราก็ถือว่าอยู่นอกด่านและน่าจะเป็นตลาดใหญ่ในอดีตด้วย
ครับผม ครับผมนอกด่าน ตลาดใหญ่ครับครับในยุครัตนโกสินทร์เนี่ยเราหลังจากมีศึกใหญ่นะครับก็มาถึงยุคธนบุรีก็เป็นช่วงของการจัดระเบียบบ้านเมืองใหม่นะเกิดศึกสงครามหลังจากนั้นมายุครัตนโกสินทร์เองเนี่ยบ้านเมืองเริ่มสงบแล้ว
สำคัญสำคัญมีอะไรบ้างคะ ค่ะ
นะครับทีนี้ศึกใกล้เนี่ยไม่มี
ค่ะ
มีศึกไกลแล้วก็คือเรือฝรั่งนะครับมีเรือฝรั่งเข้ามาที่สยามเองมียุทธยุทธวิธีนะครับในการเจรจา
อ๋อ
ปล่อยให้เรือต่างชาติเข้ามานะครับก็มีนิคมการค้าใหม่เกิดขึ้นมาในยุครัตนโกสินทร์ก็คือว่าเช่นพวกกลุ่มมุสลิมนะมากับกลุ่มเรือฝรั่งก็คือพวกอินเดียนะครับซึ่งตอนนั้นน่ะอินเดียเนี่ยตกไปเมืองขึ้นอังกฤษแล้วในต้นรัตนโกสินทร์เพราะฉะนั้นกลุ่มพ่อค้าแขกที่เข้ามาที่เรารู้จักเช่นตระกูลนานานะตระกูลวงอารยะตระกูลมัสกาตีตระกูลกาติบซึ่งเป็นกลุ่มพ่อค้ามุสลิมที่เข้ามาในต้นรัตนโกสินทร์มาทำนิคมการค้าและสร้าง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
พื้นที่การค้าใหญ่โตมากนะครับเจริญรุ่งเรืองก่อนเยาวราชอีกนะครับซึ่งในแผนที่เก่าในสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยเรียกย่านการค้ามุสลิมตรงนี้ว่า
อืม อยู่ตรงไหนคะ
มุสลิมสแควร์มาตึกแดง ในแผนที่นะฮะเขียนเลยมุสลิมสแควร์
อ๋อ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับผมก็คือเอามัสยิดตึกแดง
ใกล้ๆวัดอนงคาราม
ครับผมฮะระหว่างวัดอนงคารามกับท่าดินแดง
ค่ะค่ะค่ะ
ตรงนั้นเป็นย่านที่มุสลิมเป็นคนส่วนใหญ่กลุ่มนี้เป็นกลุ่มการค้าที่สำคัญ ถ้าเราจะเปรียบนะครับย่านเยาวราชนะครับแล้วก็ย่านถนนทรงวาด
ค่ะ
นะครับซึ่งตอนนี้เรารู้จักก็คือตรงที่เป็นท่าราชวงศ์
ค่ะ
ในยุคเมื่อประมาณสักร้อยห้าสิบปีขึ้นไปเนี่ยตรงนั้นเหมือนสนามบินสุวรรณภูมิ คือเรือต่างชาติทุกลำก็ต้องมาจอดตรงนั้น
อืม ต้องจอดส่งคนที่นั่น
ครับผมมาส่งสินค้า
ค่ะ
ต้องมาแสดงตัวมาสแตมป์มาสแตมป์เข้าเมืองคือรัชกาลที่ห้าก็เลยจัดระบบใหม่คือให้มีศุลกสถาน
ต้องขึ้นสินค้าที่นั่น
นะครับก็คือเป็นศุลกากรเก็บภาษีแล้วก็ดูแลเรื่องคนต่างด้าวจะเข้าจะออก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับตรงนั้นก็มีมัสยิดอยู่ก็คือหลวงโกชัยสหะเป็นมัสยิดเพราะว่าคนที่ขึ้นเรือส่วนใหญ่ต้องขึ้นต้องขึ้นฝั่งนี้นะครับแล้วก็ทำการค้ามาแสดงตัวแล้วก็ถัดจากนั้นลงไปก็จะเป็นกงสุลไปอยู่ติด
อืม อืม ชุมชนมุสลิมที่ตรงที่ว่าอยู่ทรงวาดนี่ก็ยังคงอยู่
ยังอยู่ฮะ
ค่ะ
ยังอยู่ครับที่จริงชุมชนมุสลิมเก่าแก่เนี่ยมีตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับที่เรารู้มาก็คือตั้งแต่คลองบางกอกน้อย
อืม อืมค่ะ
นะครับตรงข้ามพระบรมราชวังเลยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็มีมัสยิดมีชุมชนมุสลิมอยู่ตรงกันฝั่งตรงกันข้ามเพราะว่าชุมชนมุสลิมเนี่ยตั้ง
ที่มัสยิดบางกอกน้อยอะนะคะ
ครับผมมุสลิม
อัสซอลิซุนนะห์
ครับชุมชนมุสลิมเนี่ยตั้งมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วในยุคธนบุรีเนี่ยนะครับมีการบ้านเมืองเสียหายเนี่ยก็ย้ายมาตั้งชุมชนก็จะอยู่กับกับวังคือในฝั่งธนบุรีจนกระทั่งมีการสถาปนาแผ่นดินใหม่ย้ายเมืองหลวงจากฝั่งตะวันออกจากฝั่งตะวันตก
ค่ะ มาเป็นฝั่งตะวันออก
ของแม่น้ำเจ้าพระยามาฝั่งตะวันออกนะครับชุมชนมุสลิมเองก็ยังอยู่ตรงตรงที่เดิมนะครับและต่อมารัชกาลที่ห้าก็โปรดในการแรกที่นะครับเพื่อจะเอาสถานที่ตรงปากคลองบางกอกน้อยนะครับ
ที่เดิมเป็นมัสยิด
ครับ
ของมุสลิมเรา
ครับผมก็ทำโรงพยาบาลศิริราช
ทำเป็นโรงพยาบาลโรงพยาบาลศิริราช
ครับแล้วก็ทำเป็นสายรถไฟสายใต้ในยุคนั้น
แล้วก็พระราชทานที่ดินใหม่
ครับฮะ
ให้กับมัสยิดบางกอกน้อย
ที่เราเรียกว่ามัสยิดหลวงเนี่ยหลวงมัสยิดหลวงอัสซอลิสุนนะเพราะว่ารัชกาลที่ห้าเนี่ยมีการขอแลกที่และผลพระราชทานเงิน
พระราชทานเงินด้วย
ครับลงมาสร้างมัสยิดนะครับส่วนมัสยิดเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาคือมัสยิดต้นสน
อืม
นะครับอายุประมาณสี่ร้อยปีอย่างน้อยสุดนะครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นหลักฐานเก่าแก่ ซึ่งมีอยู่เหลือเหลือน้อยชิ้นมากนะครับที่อยู่ในกรุงเทพถึงปัจจุบันที่อายุเก่าแก่ไปถึง สามถึงสี่ร้อย ปี
อืม
ร่วมสมัยกับกรุงศรีอยุธยาตอนต้น
ค่ะ
นะครับก็เป็นมัสยิดซึ่งอยู่ในกรุงเทพในปัจจุบัน
ค่ะ
มัสยิดทรงไทยหลังแรกก็อยู่ตรงกันข้ามคลองบางหลวงนั่นก็คือมัสยิดกะดีขาว
อ๋อ มัสยิดกุดี
ก็สร้างตั้งแต่สมัยต้นรัตนโกสินทร์บ้างว่าตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีจนกระทั่งอันนี้ก็เป็นหลักฐานสำคัญมากก็คือว่าต้นต้นรัตนโกสินทร์เนี่ยมีการไป ศึกสงครามเก้าทัพนะครับขุนนางมุสลิมก็คือสายพญาราชบังสันก็ตามเสด็จนะครับกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นพระเจ้าน้องยาเธอในรัชกาลที่หนึ่ง ไปสงครามครั้งนั้นก็ลงไป ช่วยศึกที่เมืองถลางแล้วก็ไปศึกที่ปัตตานีนะครับก็ สองพันสามร้อยยี่สิบแปด สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า ช่วงนั้นนะครับก็มีการนำแขกมาลายูเนี่ยขึ้นมาบางกอกในยุคนั้นด้วยนะครับและช่วงนั้นเนี่ยรัชกาลที่หนึ่งท่านทราบว่า พวกเวียดนามเนี่ย จะบุกสยามเพราะว่าเห็นว่าสยามเนี่ยมีการผลัดแผ่นดินแล้วก็ตั้งเมืองใหม่น่าจะอ่อนแอรัชกาลที่หนึ่งท่านทราบท่านก็เลยโปรดให้
ค่ะ
ชุมชนที่ไปสงครามใหญ่นะครับที่สงครามเก้าทัพคือคนคลองบางหลวงคนกระดีขาวเนี่ย ย้ายไปตั้งชุมชนที่ป่าไผ่ทุ่งพญาไทปัจจุบันก็คือชุมชนบ้านครัว
อ๋อ
นะครับชุมชนเนี้ยนะครับเป็นชุมชนซึ่งน่าจะเป็นชุมชนแรกที่ออกนอกกำแพงพระนครออกไปป่าไผ่ทุ่งพญาไทปัจจุบันสุดคลองนางหงสุดคลองมหานาคมันเป็นสองคลองชนกัน
ค่ะ
แล้วต่อมาการที่สามก็มีการขุดคลองต่อไปคือคลองแสนแสบ
คลองแสนแสบ
นะครับที่จริงอ่ะคนบ้านครัวเดิมเนี่ยนะครับเป็นคนจากกรุงศรีอยุธยาซึ่งมาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรียุครัตนโกสินทร์เองก็ไปทำศึกแล้วก็เป็นกลุ่มที่ไว้ใจได้รบเก่ง
อืม ค่ะ
นะครับก็เลยรัชกาลที่หนึ่งก็โปรดให้มาตั้งชุมชนไว้ ถ้าไม่มีศึกคนพวกนี้เองก็ทำนาจับปลาแต่ว่าส่วนใหญ่พวกนี้เป็นชุมชนทหารนะ
แล้ว
ก็คือถ้ามีศึกพวกนี้ก็กลายเป็นทหารที่ป้องกันศึก
ก็ไปทะไปรบ
ใช่จากเวียดนามหรือจากเขมรที่จะตีเข้ามาในฝั่งตะวันออกเพราะว่าถ้าพลาดจากตรงนั้นเข้ามาเนี่ยถึงกำแพงพระนครเอาพวกนี้ไปตั้งไว้ก่อนนะครับแต่ว่าในภาษานี่ก็พูดเอาไว้สวยนะครับว่าเป็นบำเหน็จศึกที่ไปสงครามเก้าทัพก็ให้รางวัลให้มาตั้งชุมชนที่ป่าไผ่ทุ่งพญาไทนะครับในทางหนึ่งก็คือป้องกันศึก
ค่ะ แล้วมัสยิดที่อยู่ใกล้เคียงกันเช่นมัสยิดบางลำพูมัสยิด
ครับผม ครับ ครับ
มหานาคมัสยิดตึกดินล่ะคะ
ครับ ครับพวกนี้เป็นมัสยิดที่ต่อเนื่องมาจากมัสยิดทั้งสองมัสยิดนะครับเพราะว่า กลุ่มคนมาลายูซึ่งมาสมัยต้นรัตนโกสินทร์ สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยนะครับที่พ่ายศึกมาแล้วก็กลุ่มที่เป็นพวกพวกช่างฝีมือพวกขุนนางขุนนางนะครับก็จะเอาไว้ตรงข้างบ้านนะครับข้างเรือนของพระกรมพระราชวังบวรก็คือวัดชนะสงครามหรือวัดตองปุ
อ๋อก็คือมัสยิดบางลำพู
ครับผมก็พวกนี้ก็มาอยู่เนี่ยก็ตั้งมัสยิดขึ้นในบันทึกเก่าผมไม่เจอเนี่ยเขาเรียกสุเหร่านี้มัสยิดหลังนี้ว่าสุเหร่าบ้านแขกตานี นะครับแต่ว่าด้วยว่าใกล้วัดตองปุนะครับคนสยามจะรู้จักวัดเป็นหลักนะครับก็จะเรียกสุเหร่าวัดตองปุจนกระทั่งมีการ
อืม ค่ะ
ทำถนนจักรพงศ์ผ่านนะครับหน้ามัสยิดนะครับก็เปลี่ยนชื่อไปใช้ชื่อมัสยิดจักรพงศ์ตามชื่อถนนในสมัยรัชกาลที่ห้า
ค่ะ
ครับผม
ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะคะว่าก่อเกิดกำเนิดของมุสลิมสยามในแบงคอกหรือมุสลิมแบงคอกเนี่ย
ครับ
เป็นมาอย่างไรนะคะเราก็ได้ฟังจากท่านอาจารย์สุกรีสาเหลมกันแล้วนะคะค่ะคุณผู้ชมคะเรายังมีประวัติศาสตร์เรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับมุสลิมสยามอีกมากเลยนะคะและโอกาสต่อไปเราคงได้นำมานำเสนอท่านผู้ชมวันนี้ต้องขอบคุณ
ครับ ครับ ครับผม
ท่านอาจารย์สุกรีสาเหลมนะคะคณะทำงานด้านศาสนิสัมพันธ์ของสำนักจุฬาราชมนตรีอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ลากันไปก่อนนะคะดิฉันนฤมลรัตนาภิบาลและอาจารย์สุกรีสาเหลมค่ะอัสสลามุอะลัยกุม
ครับ วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับสาระและเรื่องราวดีๆที่รอมฎอนมุบารอกนำมาฝากทุกท่านเราจะได้พบกันอีกนะคะจนตลอดเดือนรอมฎอนนี้เลยทางช่องททบ ห้า เอช ดี แห่งนี้เวลา สามนาฬิกาจนถึง สามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ท่านผู้ชมคะช่วงนี้นะคะเราก็ได้เข้าสู่ช่วงสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนแล้วก็อยากจะเตือนให้พี่น้องทุกท่านนะคะเร่งปฏิบัติความดีนะคะเพื่อที่เราจะได้แสวงหาค่ำคืนอันแสนประเสริฐค่ะโดยที่เรานะคะไม่ควรที่จะละทิ้งคืนใดๆเลยนะคะซีนัทก็อยากจะขอเชิญชวนให้พี่น้องผู้มีจิตศรัทธานะคะมาร่วมกันช่วยบริจาคเงินเพื่อนำไปซื้ออัลกุรอานสามภาษามาลายูไทยและอาหรับเพื่อมอบให้กับน้องเด็กกำพร้าในโรงเรียนปอนอจังหวัดสามชายแดนภาคใต้ค่ะโดยมีราคาอยู่เล่มละ หนึ่งพัน บาทท่านสามารถบริจาคได้ตามบัญชีของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้ดิฉันซีนัทมหมัดและทีมงานรายการรอมฎอนมุบารอกต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอเชิญชวนพี่น้องผู้ศรัทธาร่วมบริจาคเงินซื้อพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานสามภาษา มาลายู ไทย อาหรับ ในเล่มเดียวกันในราคาเล่มละ หนึ่งพัน บาท เพื่อมอบให้นักเรียนกำพร้าโรงเรียนปอเนาะในสามจังหวัดชายแดนใต้ ร่วมบริจาคผ่านบัญชีมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย เพื่อทีวีศูนย์กลาง เลขที่บัญชี หนึ่ง สอง แปด ส ง สาม สี่ ห้า เจ็ด สอง ห้า หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง แปด